ว้าว เดินมาเจอดอกไม้ที่ออกดอกเป็นช่อใหญ่ สวยงามค่ะ ดูผิวเผินนึกว่าเข็มขาวค่ะ แต่พอดูใกล้ๆ เอ้า ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นไม้ที่มีชื่อเพราะๆ นั่นก็คือ สาวสันทรายค่ะ สาวสันทราย หรือราชินีสันทราย ที่ทางเหนือจะเรียกขานกันว่า จรกาค่ะ จะเป็นไม้พุ่มนะคะ ดอกจะมีกลิ่นหอม และดอกจะมีเอกลักษณ์ ก็คือสีม่วงแต้มสีขาว สวยค่ะ สาวสันทรายจะออกดอกเป็นช่อ แบบช่อกระจุก แบบซี่ร่ม จะมีช่วงการบานที่ยาวนานค่ะ และจะมีการทยอยออกดอก ดอกจะเป็นรูปดอกเข็มสีชมพู อมแดงค่ะ ปลายแยกเป็น5กลีบ กลีบนอกด้านนอกสีขาวชมพู ด้านในสีขาวค่ะ ถ้าต้องการให้ออกดอกดกนะคะ เราจะต้องตัดแต่งบ่อยๆนะคะ ยิ่งยอดมาก ดอกก็จะมากตามไปด้วยค่ะ สาวสันทรายมีดอกสีสันสดใส มองแล้วสบายตา ยิ่งมองยิ่งสวยนะคะ นี่คือความสวยของดอกสาวสันทรายค่ะ